โอ้ตายแล้ว คุณโย คุณโยจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะผมไม่ได้ตั้งใจจะขายของนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้ตั้งใจจะไม่การันตีนะครับ เค ยู บี สแกนได้นะครับไปดูสแกนได้ ช่วงนี้กินไฟเบอร์ของ U Fiber นะครับจาก เค ยู บี เดี๋ยวผมจะชง ชง <laughs> เขินมากขายของ ไม่เคยขายของเลยอ่ะแต่นี่ไม่ได้เป็นการขายของนี่เป็นการ จะ ชงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไฟเบอร์ ตื่นเต้นจังเลย <laughs> ไม่เคยขายของ อ่ะฮะ
ของตัวเองไม่ได้ขายทำเอง
U Fiber นะครับ U Fiber นะครับคุณผู้ชม ไฟเบอร์คืออะไรหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วนะฮะ เราต้องเทใส่เข้าไปในน้ำปริมาณประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ดึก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 
อยากกินส้มสุส้มโยสุนะ
โอเค โอเคโอเคเลยโอเคเลยนะครับ
กินแล้วขี้ไหม
ตอนนี้เราก็ ใส่เข้าไปแล้วนะครับสำหรับ U Fiber นะครับ เราก็ต้องคนคนคนก็คือผมไล่ได้ test มา test มาประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วครั้งนี้ก็เป็นเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับก็อยากให้มัน มันดีที่สุดนะครับ ผมตื่นเต้นมาก ขายของแล้วหนึ่งไม่ได้ขายของยังไม่ได้บอกราคาอะไรเลยสำหรับใครที่สนใจ add ไลน์ ใครใครที่ add ไลน์ เค ยู บี แล้วบ้างนะครับก็อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยรสอะไรคะ
ส้มโยสุ
รสส้มยูสุนะครับ ขี้แตกไหมคะ
มันไม่ขี้แต่คำว่าออกมันจะถ่ายเป็นเวลา
มันจะถ่ายเป็นเวลา
ใช่
อยากชิมอ่ะ เดี๋ยวผมจะชิมแบบนี้ก่อน อือทำเองกินเองครับคุณผู้ชมไม่ต้องมาซื้อนะครับ ไม่ได้อือ โอ้โห ล้อเล่น
กลิ่นหอมนะ
<laughs> หอมมากคือจะบอกว่าเป็นกลิ่นส้มยูสุ เป็นไฟเบอร์ที่สำหรับใครที่ล้างลำไส้นะครับ เฮงเฮงรวยๆปังๆขอบคุณครับไม่ได้ตั้งใจขายแต่แก้วพอมากอะไรมาก ไม่ได้ตั้งใจขายจริงๆเมื่อกี้คุณโยมาขอตัวเลขนะครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับ แปดศูนย์ตัว X ใส่อะไรก็ได้อยากชิมคุณตั๊กอยากชิมนะครับ อยากชิม add ไลน์นะครับ ไลน์อะไรครับพี่ตั้ม
เนาะ
อ้าวชิบหาย <laughs> สวยแล้ว
มันมีบาร์
มาขายของยังไม่มีข้อมูล
มันมีบาร์โค้ดเปล่านะสแกนบาร์
ติดตามได้ที่ Instagram เค ยู บี ครับผมเข้าไปดูได้นะครับ ตกลงอร่อยไหมอยากรู้ต้องรอชิมนะครับเร็วๆนี้จะเปิดเปิดตัวแล้วนะครับผมกำลังคัดอยู่กำลังคุยกับโรงงานอยู่ว่าแบบไหนมันจะดีที่สุดและอร่อยและกินง่ายแล้วได้ผลแบบดีเยี่ยมนะครับ ตัวนี้เป็น U Fiber ถ้าสมมุติว่า คุณรักนะครับ แปดสิบ เอ็กซ์ ลองดูได้นะครับพรุ่งนี้ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับ
ไลน์ไลน์ at at K U B T T S
ไลน์ at เค ยู บี ที เอช
นี่
แอดไลน์เข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ ให้พิงช่วยขาย พิงช่วยไปแล้วนะครับ แอดไลน์ at เค ยู บี ที เอช เลยจ้ายูโรคัสตาร์ดเค้ก โอ้ คือบอกเลยว่ามันมันมันอร่อยมาก แอดแล้วค่ะอร่อยไหม คือมันแซ่บแซ่บมากๆเลยโอเคครับจบแล้วครับสำหรับขอบคุณคุณโยมากนะครับถ้าถูกแปดสิบจะเหมาไฟเบอร์หนึ่งลังโอเค นี่ครับเข้าไปแอดดูได้ ซื้อแปดสิบพอดีอยู่ที่แผงซื้อเลยได้ไหมรอชิมค่ะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับอ่ะปรบมือครับผม
โอ้เรื่องขาโดนความสะอาด
ลืมเลยไม่ คือต้องบอกทุกคนว่าผมเตรียมมาปุ๊บพอผมยกขึ้นมาปั๊บผมจะมีเสียงปรบมือ แต่เมื่อกี้ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับจนลืมว่าเรามีเอฟเฟกต์ อ่ะ
I love it! You guys are so great!
อ่ะปัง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 ก้อนนี้ก็คือ ปัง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  อ่ะ
เรื่องเดียว
มีเยอะแต่ว่าอะไรบ้างก็ไม่รู้ ไหนว่าไม่ได้ตั้งใจมาขายเอฟเฟกต์พร้อม คือด้วยความที่เรา ไม่ได้เป็นนักขายนะครับเราก็เลยเตรียมไว้ แต่ว่าเราลืม ไม่เป็นไร มีเอฟเฟกต์ด้วย อ่ะปรบมือครับผม น่ารักไม่ไหวโอเครออยากอุดหนุนแล้วครับรอติดตามนะครับ K at K U B T H เข้าไปแอดไลน์กันได้ลงทะเบียนกันได้ชอบเสียงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ปรบมือพี่ยูจัง อยากให้ชวนพี่เข้ม ครับ ไว้วันไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะไปบ้านพี่เข้มนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นดนตรีสักหน่อยไม่ได้เล่นดนตรีนานแล้ว ปังๆนะงวดนี้ถ้าถูกนะต้องเรียกเจ้าบูแล้ว เจ้ายูป่ะฮะ ไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่โอ้โหขายของแล้วจะไปเลยเหรอ ธรรมดาครับ ดูทีวีเหมือนกันครับเวลาขายของปุ๊บกดเปลี่ยนช่องเลยนะฮะ เป็นกันทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเราตั้งใจ เจอตัวจริงแล้วน่ารักมากขอบคุณครับ ยูชวนพิงค์มาไลฟ์ด้วยจ้าชอบพี่ยู ทรงนี้อ่ะพระเอกเป็นคนตลก Hello บาซินตอนนี้เริ่มขายขำแล้วจะบ้าเหรอผมมาขายของ ถ้าถูกผ้าสามสีต้องมา คิดถึงมากมายขอบคุณครับน้องยูน้องพิงค์จะได้รับรางวัลคู่จิ้นแล้วยี่สิบสี่กันยายน ปรบมือครับผม ขำจนขิด
I love it! You guys are so great!
อะไรวะ ไม่เข้าใจ ชวนพิงค์มาไลฟ์ด้วยหน่อย คุณพิงค์ช่วงนี้คุณพิงค์ทำงานหนักมากนะครับ ให้เลขเหรอมาไม่ทัน ติดตามย้อนหลังได้นะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ครับผม สำหรับใครที่เพิ่งมานะครับ เอ็กซ์ แปดสิบ กลับได้กลับกลับไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับเอาที่อยากเล่นเอาที่อยากชอบนะครับผม ไม่สนับสนุนให้ คน เสี่ยงดวงนะครับ แต่ เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับผม กินไฟเบอร์แล้วขำ <laughs> จะบ้าเหรอ ไฟเบอร์นะ ไม่ใช่ กัญชานะครับคุณผู้ชม โอ้เริ่มเก่งแรกขนาดวันแรกนะฮะชวนเข้มมาไลฟ์ด้วยหน่อยครับ ชวนเข้มมาไลฟ์คนโอ้ ไว้รอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเตรียมไว้เอาเข้มมาขายของด้วยกันเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าอยากให้เข้มเข้ามา เดี๋ยวจะชวนเข้มมาขายด้วย เค ยู บี เราทำด้วยกันนะครับมีเข้มมีพี่เบนแล้วก็มี ยูโรนะครับผม
ยูโรที่สามลอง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 ที่สาม
อ่ะ คุณที่สามาเหรอ
ลองถามดูสิถามอะไรให้หน่อย
เขาเข้ามาหรือยัง
หนูก็ถามให้หนู อยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะตอนนี้
อ้าวผมจะชวนได้ไงถ้าเขายังไม่เข้ามา ไฟเบอร์ผสมกันแน่ เลยค่ะ สนุกใหญ่มาไลฟ์บ่อยๆนะคะ ครับผม ก็สำหรับใคร ที่ รอผมไลฟ์กับเข้มนะครับ ก็เตรียมใจไว้ว่า